Star Scoop มาดูน้ำใจคนบันเทิงสลัดคราบซุปตาร์ช่วยเหลือพี่น้องภาคอีสานหลังเจอน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้สถานการณ์ภาคอีสานในขณะนี้ยังคงวิกฤตน่าเป็นห่วงหลังเจอปัญหาอุทกภัยหรือน้ำท่วมในรอบหลายปีจนทำให้พี่น้องภาคอีสานได้รับผลกระทบมากมายซึ่งเหล่าคนบันเทิงก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสามัคคีกันส่งกำลังใจกำลังกายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าประเทศไทยจะเจอปัญหาจากภัยอะไรก็ตามก็จะต้องได้เห็นหนุ่มคนนี้ที่พร้อมลุยช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยตลอดเวลาสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคินที่ครั้งนี้เจ้าตัวก็ยังได้สละเวลามาช่วยเหลือพี่น้องแถบภาคอีสานอีกเช่นเคยโดยไม่สนใจว่าจะโดนโจมตีจากโซเชียลว่าเจ้าตัวนั้นสร้างภาพก็ตามแต่หนุ่มคนนี้ก็ขอเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป โดยครั้งนี้เจ้าตัวมาพร้อมกับหนุ่มเสียงดีเลือดอีสานอีกคนอย่างก้อง ห้วยไร่ที่แท็กทีมกันมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้อีกด้วย
โอ้ติดหลังเลยเหรอ
มาต่อกันด้วยพระเอกตลอดกาลที่มีเลือดอีสานอยู่เต็มเปี่ยมสำหรับหนุ่มณเดชน์ที่งานนี้เจ้าตัวเจอพิษน้ำท่วมเข้าเหมือนกันแต่ก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือบริจาคสิ่งของที่จำเป็นให้กับพี่น้องภาคอีสานที่เดือดร้อนและเป็นกำลังใจสำคัญให้กับพี่น้องที่ประสบภัยทุกคนอีกด้วยงานนี้ก็ได้รับคำชมจากแฟนคลับมากมายกันเลยทีเดียว ด้านสาวแตงโมนิดาที่ล่าสุดเจ้าตัวก็อัดคลิปให้กำลังใจแฟนๆพี่น้องภาคอีสานที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมพร้อมกันนี้หากเจ้าตัวมีเวลาว่างจะรีบลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องด้วยตัวเองอย่างเต็มที่
สวัสดีค่ะ แตงโมนิดานะคะ ก็ได้ทราบข่าวน้ำท่วมนะคะ ที่ภาคอีสานก็ อยากจะให้กำลังใจนะคะสำหรับทุกๆคนที่ประสบปัญหา อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วก็มีความเข้มแข็ง ต้อง อยู่ให้ได้เพื่อคนในครอบครัวแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหานะคะ
มากันที่หนุ่มเป๊กผลิตโชคนักร้องขวัญใจมหาชนแม้ตอนนี้งานจะเข้ามาอย่างไม่ขาดสายแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะแบ่งปันน้ำใจให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมโดยเจ้าตัวก็ยังได้บริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้กับพี่น้องชาวสกลนครงานนี้ได้รับคำชมจากแฟนๆและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมกับหนุ่มคนนี้อีกด้วย ปิดท้ายกันด้วยคุณพ่อขาแดนที่ตอนนี้ลูกชายฮอตแซงหน้าคุณพ่อไปแล้วสำหรับหนุ่มเจเจตรินที่เมื่อไรประเทศไทยเจอวิกฤตจากภัยธรรมชาติก็จะได้เห็นหนุ่มคนนี้ขับเจตสกีเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องตลอดเวลาและล่าสุดเจ้าตัวได้ส่งกำลังใจพร้อมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือพี่น้องภาคอีสานในครั้งนี้อีกด้วย